คือลุงก็เด็กบ้านนอกเข้ากรุงเทพมีเงินติดตัวไม่เกิน300 บาทมาดิ้นรนอยู่กับพี่เขามั่งอะไรมั่งพ่อลุงเสียตั้งแต่อายุ11 ปีลุงเป็นคนที่ว่าไม่คิดที่ว่าจะเก็บเงินมากมายเอากินไม่เดือดร้อนมีลุงคนหนึ่งอยู่ตรงข้ามเขาจะหาคนทำต่อแกบอกคำเดียวเลยอ่ะตัวนี้นะดีกว่าทุกอย่างที่มึงทำมายอมรับเลยว่ามีทุกอย่างตั้งแต่ลูกเล็กๆยันลูกได้ดีลุงแบกผ้ามาเป็นช่างเย็บผ้าด้วยตัวเองเอาจนเป็นน่ะไม่มีใครฝึกให้สมัยนั้นคนหวงวิชาทำรองเท้าที่ดีแค่ไหนบางคนก็จะมองเราทำอาชีพต่ำๆแต่มันไม่ใช่นะหนูเกินคาดคิดเป็นตังก็อยู่ได้อะซ่อมเกือบแทบทุกอย่างนะส่วนมากจะรองเท้าวิ่งอย่างเงี้ยส้นผู้หญิงอะไรทุกอย่างเลยทุกยี่ห้อไม่ใช่ว่าเฉพาะรองเท้าซิปกระเป๋ารับทำทุกแบบทุกสไตล์50 บาท
50 บาทเริ่มต้น
คือลุงก็วนเวียนอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่วัยรุ่นแล้วแหละเด็กบ้านนอกเข้ากรุงเทพมีเงินติดตัวไม่เกิน300 บาทพ่อแม่ให้มาแค่นั้นพ่อลุงเสียตั้งแต่อายุ11 ปีต่างคนก็ต่างดิ้นรนไปลุงก็อยู่แบบนี้ตอนนี้ก็53เนี่ยจะทำอะไรมันก็ไม่สะดวกไม่เหมือนสมัยนี้อายุเยอะแล้วมีลูกมีเมียแล้วก็เราต้องหาจุดยืนของเราอันไหนที่มันมั่นคงอ่ะเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้าเป็นช่างซ่อมขับรถวินอะไรลุงก็ทำมาหมดจิตใจของลุงอ่ะอยากต่อยมวยช่วยแม่อยากเป็นนักกีฬาทุกอย่างเพื่อนเพื่อนต่อยมวยมีเงินกันลุงก็อยากทำเชื่อแม่มากถ้างั้นก็สบายแล้วอาชีพแรกที่ทำเอาเน้นๆเลยทำถนนเนี่ยตรงช่อง3โอ้โหเป็นกรรมกรไม่ไหวรอบที่2มาขายผ้าที่โบเบเป็นลูกน้องพูดภาษาอังกฤษได้นะสมัยนั้นน่ะ
ฝรั่งมาเยอะเนาะ
ใช่ขายพวกต่างชาติมาเจอร้านผ้าใบแบกม้วนผ้าใบอ่ะเคยเห็นไหมม้วนใหญ่ๆอ่ะแบกผ้าจอดตาไก่รายได้วันหนึ่งเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ130 บาทไหนๆก็ไหนๆไปสมัครแบบไอเดียวๆเลย ลุงแบกผ้ามาเป็นช่างเย็บผ้า
เขาสอนเหรอ
ไม่ด้วยตัวเองจนเป็นช่างอ่ะไม่มีใครฝึกให้สมัยนั้นคนหวงวิชาเข็มหักจักพังก็ไม่สนโดนเถ้าแก่ด่าว่าก็คนมันอยากจะได้อ่ะมีลุงคนหนึ่งอยู่ตรงข้ามว่างงานปุ๊บลุงก็มานั่งดูบ้านปลายของแกแล้วลูกอยากให้แกไปอยู่บ้านแล้วเขาจะหาคนทำต่อแกบอกคำเดียวเลยอ่ะตัวนี้นะดีกว่าทุกอย่างที่มึงทำมาลุงมาดูเดือนหนึ่งมาแทนที่เขาเลยเขาก็เห็นว่าเราอยากได้ตัดสินใจเราออกจากงานเลยแฟนก็ด่ามึงไปทำอะไรไม่ได้หรอกเป็นลูกน้องเขาอย่างนี้แหละดีแล้วทะเลาะกันกับแฟนสุดท้ายทุกวันนี้ นอนกินซ่อมเกือบแทบทุกอย่างนะมีหมดทุกอย่างซิปกระเป๋ารับทำทุกแบบทุกสไตล์ส่วนมากจะรองเท้าวิ่งอย่างเงี้ยส้นผู้หญิงอะไรทุกอย่างเลยทุกยี่ห้อบางคนซื้อมาใหม่ๆให้ลุงทำใส่กันสึกกันลื่นอะไรมันไม่ยุ่งยากหรอก50 บาท
50 บาทเริ่มต้น
ทำรองเท้าที่ดีแค่ไหนลุงอยากจะบอกนะว่าบางคนก็จะมองเราทำอาชีพต่ำๆแต่มันไม่ใช่นะหนูเกินคาดคิดเป็นตังก็อยู่ได้อะขายกับข้าวมันต้องตื่นแต่เช้ากว่าจะเข้าให้คนกินของเราอ่ะ9 โมงมาถึง5 โมงเลิกยอมรับเลยว่ามีทุกอย่างตั้งแต่ลูกเล็กๆยันลูกได้ดีแต่ลุงบอกตรงลุงเป็นคนที่ว่าไม่คิดติดเรื่องที่ว่าจะเก็บเงินมากมายเอากินไม่เดือดร้อนลูกเมียกินสบายก็โอเคแล้วเราน้องอยู่ได้ลุงอยู่ได้อ๋อร้านลุงเหรออยู่เจริญกรุง 83/1 ข้างเซเว่นใครอยากมาก็มาได้เลย 0917354054 ช่างมนหยุดวันจันทร์นอกนั้นมาทุกวัน9 โมงถึง5 โมงเย็น